แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอลืออำนาจบ้านน้ำท่วม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็น สวนป่าของท่านผอ.กองช่างนะครับ ซึ่งวันนี้ เมื่อวานเมื่อวาน ท่านอาจารย์มนัสท่านแจ้งว่า ถ้าเกิดเอา อี เอ็ม นะครับผสมในเหล้านะครับ จะได้ความเมานะครับแต่ว่าตรวจแล้วไม่พบแอลกอฮอล์ วันนี้ก็เลยจะชิมดูอันนี้ อี เอ็ม นะครับนี่วันนั้นที่ท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้ ท่านผสมในอัตราส่วน ตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับที่น้ำยืนนะครับที่ให้มา วันนี้ก็จะมาลองผสมดูว่า ถ้าเกิดตำรวจตรวจแล้วจะพบแอลกอฮอล์ไหมถ้าเกิดพบแอลกอฮอล์ก็ฝากท่านอาจารย์มนัสแล้วก็อาจารย์โกวิทนะครับ มาประกันตัวผมด้วยเพราะว่าระยะทางจากนี่ไป ตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมเนี่ยประมาณร้อยกว่ากิโลน่าจะมีด่านตำรวจอยู่สองด่าน นะฝากท่านอาจารย์ด้วยนะครับ